ต้องมีคุณธรรม มีความรับผิดชอบ นะครับในพี่น้องประชาชน มีอะไรนั้นต้องพูดในลักษณะสร้างสรรค์ ต่อพี่น้องประชาชนเอาความจริงมาพูด กับองค์การเภสัชชมรมแพทย์ชนบทต้องถึงที่สุดครับ
ครับขอบคุณครับที่มาสักครู่นี้ที่ทางประธานสัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์กับพี่น้องสื่อมวลชนนั้นนั่นคือข้อเท็จจริงนะครับที่จะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันทั่วประเทศนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ทางองค์การเภสัชเองนั้นโดยการนำของนายแพทย์ประดิษฐ์หรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปนั้นขัดต่อความเป็นจริงครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ตรงตามนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าจะตรวจสอบหรือว่าจะตั้งกรรมการสอบอะไรก็ได้เรายอมรับได้แต่ถ้าเกิดว่าให้สัมภาษณ์ในทางที่ลบกับองค์การเภสัชนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณานะครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องชนประชาชนทั่วประเทศนะท่านที่มาจากต่างจังหวัดก็ดีขอเชิญอาจารย์สาลีออกสมบัติครับซึ่ง ท่านมาร่วมในที่นี้ด้วยขอเชิญครับ นี่นะครับเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้ในวงการนะครับหลายคนหลายวงการให้ความเคารพเคารพนับถือท่านนะครับขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็มีเครือข่ายจากหลายจังหวัดเลยนะคะแล้วก็เรามีเครือข่ายผู้ติดเชื้อนะคะมาร่วมให้กำลังใจด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขกำลังดำเนินการ ดูเหมือนจะดีกับผู้บริโภคเนาะเขาบอกว่า เอ๊ะหมอเนี่ย ผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ย ก็ต้องได้เงินตามงานที่ทำ ดูแล้วมันดีนะ เออ แล้วทำไมหมอถึงไม่เห็นด้วยหรือแล้วมันจะเกี่ยวข้องยังไงกับผู้บริโภคนะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะประสิทธิภาพในการรักษาพยาบาลหรือการจ่ายเงินตามภาระงานอย่างเดียวแต่เป็นขบวนการ แต่เป็นขบวนการที่ต้องการไม่ให้แพทย์พยาบาลทันตแพทย์เภสัชกรรมอยู่ในชนบท นะคะแล้วต้องการให้คนในชนบทเนี่ยมีเพียงแพทย์จบใหม่หรือพยาบาลที่จบใหม่หรือผู้ประกอบวิชาชีพอื่นๆที่จบใหม่เท่านั้นดูแลนะคะแล้วก็ ถ้าแน่จริงโรงพยาบาลจังหวัดถ้าคุณคิดว่าคุณเสียเปรียบคุณก็ไปอยู่ในชนบทถูกไหมคะ